อยากแต่งงานกับฝรั่งอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ยังกังวลว่าถ้าสมมุติว่าเขามีหนี้สิน เราก็ไม่อยากไปรับภาระหนี้สินเนาะก็ไม่อยากได้สมบัติอะไรเขาหรอก แต่ก็เฮ้ยอยู่ๆจะไปรับภาระหนี้สินเขามันก็ใช่ที่นะคะ มีน้องท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาหาป้าแก้วนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะหนูติดตามป้าแก้วมานานวันนี้มีเรื่องขอคำปรึกษาและแนะนำค่ะ คือตอนนี้คบกับแฟนคนอังกฤษอยู่แฟนอายุ 56 ส่วนน้องนะคะ อายุ 34 ปีคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เคยเจอกัน แฟนมี plan จะบินมาเจอตอนต้นเดือนต้นปีหน้านะคะ ปี 67 แฟนอยากทำวีซ่าเยี่ยมเยือนเพื่อไปลองใช้ชีวิตอยู่กับเขา และแฟนก็อยากจะจดทะเบียนสมรส และก็อยากให้หนูมีลูกกับเขามาก แต่หนูยังมีเรื่องกังวลใจก็คือ ไม่รู้ว่าเขามีหนี้สินติดตัวหรือเปล่า และมีทรัพย์สินอะไรบ้าง แต่หนูก็ไม่ได้ว่าอยากจะได้เงินหรือสมบัติของเขานะคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะเนาะไม่อยากรับผิดชอบหนี้สิน เพราะถ้าไปอยู่กับเขาแล้ว แล้วถ้าหนูท้องก็ไม่สามารถทำงานได้ก็เลยแอบกังวล แต่แฟนบอกว่าเขาขายบ้านแล้วเอาเงินไปลงทุนกับบริษัทเอกชน แต่ก็ไม่ทราบรายละเอียดนะว่าเป็นการลงทุนแบบไหน และเขาบอกว่าเขามีเงินเกษียณ แต่ตอนนี้เขาก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่เป็นบริษัทของตัวเอง เพราะเขาเป็นนักออกแบบตกแต่งภายใน ตอนนี้มีความกังวลใจเล็กน้อยเลยอยากจะปรึกษาหน่อยนะคะ ก็ป้าแก้วก็ตอบน้องไปแล้วนะคะ ว่าคือที่ประเทศอังกฤษเนี่ย คือหนี้ใครหนี้มันหนี้ผัวก็คือหนี้ผัวหนี้เมียก็คือหนี้เมีย อย่างที่เคยยกตัวอย่างไปแล้วว่า ในกรณีของคุณแม่ของสามีป้าแก้วนะคะ แกมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะคะก้อนเล็ก ๆ แล้วทีนี้พอแกเสียไปนะคะ ก็จะมีจดหมายมาทางลูกลูก7คนของแกนะคะว่ามีใครจะรับผิดชอบหนี้สินตรงนี้ของแม่ไหม ลูกทุกคนก็ปฏิเสธนะคะ คือไม่ใช่หนี้กู ก็เขาธนาคารก็ไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้ลูกๆเหล่านี้ รับใช้หนี้ได้ โอเค นั่นอาจจะเป็นว่าในกรณีของลูกนะคะ แล้วหันกลับมาในกรณีของผัวเมียล่ะนะคะ ยกตัวอย่างของกรณีป้าแก้วเนี่ย ตอนป้าแก้วแต่งงานมาไม่เคยถามเรื่องทรัพย์สินหนี้สินหรืออะไรของสามีเลย รู้แต่ว่ากูรักของกูอะอยากมาอยู่นะคะไม่คิดว่าอยากจะมาทำงานมาหาเงินส่งเงินกลับบ้านหรืออะไรไม่นะคะ ต้องการผู้ชายสักคนต้องการครอบครัว มาอยู่ร่วมกันมาสร้างครอบครัวใหม่นะคะ ต้องการผู้ชายที่รักเรา แล้วเราก็รักเขา แค่นั้นจริงๆนะคะ ในหัวสมองตอนนั้น ตอนนั้นอายุ 39 ปี แล้วก็ผ่านการมีชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลวมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่คาดหวังอะไรกับชีวิตมากมาย อันนี้เป็นของป้าแก้วนะคะ แล้วทีนี้พอย้ายมาอยู่ด้วย ในปีแรกนะคะ ปีแรกเลยนะคะ ปีแรกหรือปีสองนี่แหละจำไม่ได้ สามีป่วย ป่วยจนถึงกับต้องล้มหมอนนอนเสื่อ คือหมอไม่ให้เปอร์เซ็นต์ในการรอดเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็รอดมาได้ หลังจากที่รอดมาได้ป้าแก้วถึงได้รู้ว่า อ๋อ สามีทำธุรกิจกับแฟนเก่า แฟนเก่าที่ไม่ใช่เมียเก่าก่อนนะคะ คือฝรั่งเนี่ย เขาจะมีแฟนมีเมียที่จดทะเบียน แล้วก็มี girlfriend boyfriend ที่ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนแต่อยู่ด้วยกัน สามารถรับรู้ไม่สามารถนอกใจกันได้นะคะ แล้วทีนี้ยังไงต่อ เขาไปลงทุนร่วมกันนะคะ ในช่วงที่ระหว่างที่แฟนป้าแก้ว สามีป้าแก้วป่วยเนี่ย ก็เกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำให้ธุรกิจนี่ล้มนะคะ ล้มลง แล้วกลายเป็นว่า แกออกมาแล้วแกไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แล้วดีที่ว่าแกขายบ้านแบ่งให้ลูกๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะโดนคำสั่งให้ล้มละลาย เป็นบุคคลล้มละลายนะคะ อ่ะ มาถึงตรงนี้ป้าแก้วก็จะชี้แจง ในการที่สามีล้มละลาย สามีมีหนี้สิน ป้าแก้วซึ่งเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย จะต้องไปใช้หนี้ให้สามีไหม ไม่นะคะ กฎหมายจะไม่มาถึงเราเลยนะคะ ถ้าเป็นหนี้สินก่อนที่เขาจะแต่งงานกับเรานะคะ เป็นหนี้ของเขาส่วนของเขานะคะ อันนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปแบกภาระหรือไปใช้หนี้ให้เขานะคะ ตรงนี้จบนะคะ เคลียร์นะคะว่าหนี้ใครหนี้มัน อันนี้ประเทศอังกฤษนะคะ คือหนี้ของผัวก็หนี้ของผัว หนี้ของเราก็หนี้ของเรานะคะ แล้วในกรณีที่มาอยู่ด้วยร่วมกัน แล้วก็มาอยู่ร่วมกันแล้วสามีก็มีหนี้สินขึ้นมานะคะ บาย สามีก็มีหนี้สินขึ้นมา แล้วทีนี้ถ้าเกิดสามีเสียชีวิตไป แล้วเราคนเป็นเมียจะต้องมารับภาระหนี้สินไหม อันนี้มันแยกเป็นหลายสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ สามีไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย เราไม่ได้เป็นทายาททรัพย์สินอะไร ได้แค่เงินบำนาญของสามีนะคะ อันนั้นก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับภาระหนี้สินของสามี หรือไปใช้หนี้แทนสามี <laughs> ก็ แล้วทีนี้มากรณีที่สองก็คือ สามีมีบ้าน มีบริษัทหรือมีอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วเขาก็มีหนี้สินด้วย แล้วเขาก็มีลูกติดของเขาด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าเราเป็นทายาท ผู้รับมรดกคำว่ารับมรดกก็คือคุณจะต้องรับทับทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่รับ ทรัพย์สินของเขา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้หนี้แทนเขา ถ้าสมมุติลูกเขารับทรัพย์สินไป ลูกเขาก็จะมีหน้าที่จ่าย นะคะ ขายทรัพย์สินของเขาเนี่ยเพื่อที่จะไปใช้หนี้เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเก็บไว้เอง หรือถ้าไม่เหลือ เขาก็จะ จำเป็นที่จะต้องใช้หนี้ส่วนนี้แทนนะคะ อันนี้ต้องแยกเป็นหลายกรณี เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยทรัพย์สินของผัวนะคะโอเคเขามีทรัพย์สินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเขาก็มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งเราต้องรู้นะคะต้องรู้ต้องทราบรายละเอียดว่ามันมีหนี้มากกว่าทรัพย์สินไหมหรือว่ามีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน อันนี้ก็ลองไปชั่งใจดูนะคะ ว่าเราจะ รับทั้งหนี้สินและทรัพย์สินของเขาไหมแต่ถ้าเราไม่รับ ทรัพย์สินมรดกอะไรของเขาเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งใช้หนี้นะคะ อันนี้จากความรู้ ความประสบการณ์ส่วนตัวของป้าแก้วล้วนๆเลยนะคะ ที่เจอมานะคะหนี้ใครหนี้มัน ถ้าสมมุติว่าป้าแก้วมีหนี้สินเอาไปกู้แบงก์กู้นั่นส่งเงินกลับไปสร้างบ้านที่เมืองไทย แล้วเกิดเราตายขึ้นมานะคะ สามีซึ่งตอนที่เรากู้อยู่ก็เราใช้ชีวิตร่วมกันเป็นผัวเมียกัน แล้วถ้าป้าแก้วตายแล้วสามีจะต้องมารับแบกรับภาระหนี้สินไหมไม่นะคะ สามีไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบกรับภาระหนี้สินอะไรของป้าแก้วเลยนะคะ เคลียร์เนาะจบเนาะว่าหนี้ของใครหนี้ของมันนะคะ แต่ละประเทศกฎหมายก็จะไม่เหมือนกัน เราจะต้องศึกษากฎหมายของแต่ละประเทศดีๆนะคะ อันนี้ย้ำนะคะของประเทศอังกฤษนะคะ เคลียร์เนาะ